นี่เลย นี่ครับตามนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ ผมตอบถูก 6 ข้อแล้วนะครับ ได้แต้มมา6แต้มครับ เรียบร้อย รับกระเป๋าแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห ได้ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ID เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตร Garena Shell บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน100%แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วครับท่านผู้ชม เย้ วันนี้ก็คลิปตอบคำถามมาแล้วนะครับ นี่เลยคำถามใหม่มาแล้วครับท่านผู้ชม เรามาลุ้นเอาปืนถาวรไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมผมมาเฉลยแล้ว ผมไปหาคำตอบมาเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับคำถามข้อที่1นะครับของวันที่8นะครับ จากการแข่งขันวันที่6นะครับ Day 6นะครับ ทีมใดที่คว้า Team of the Day ไปครองนะครับ ก็คือทีมใดชนะเยอะสุดนะครับคำตอบก็คือทีม CGG นะครับ เป็นทีมที่ชนะถึง 2 ครั้งนะครับ คือชนะถึง 2 แผนที่ แล้วก็ได้คว้าแต้มนะครับสูงสุดไปนะครับ แต้มเก็บนะครับสะสมสูงสุดของวันนั้นนะครับ ก็เลยได้เป็น Team of the Day นะครับคำถามข้อที่2นะครับ ทีมใดคว้า Booyah จาก map ที่ 1 ไปได้นะครับ ก็คือทีมใดที่คว้า Booyah จากการแข่งขันครั้งแรกนะครับ ในวันที่8นะครับก็คือจับคู่ครั้งแรกแผนที่แรกอะทีมใดนะครับคว้า Booyah คือทีมใดได้ที่1นะครับคำตอบก็คือทีม Data X นะครับ ข้อที่1นะครับ นี่เลย นี่ครับตามนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ ผมตอบถูก 6 ข้อแล้วนะครับ ได้แต้มมา6แต้มครับ เรียบร้อย รับกระเป๋าแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหได้ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม และเดี๋ยวอาทิตย์หน้าคำตอบเป็นอะไรก็เดี๋ยวผมจะมาเฉลยกันอีกนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ แล้ววันสุดท้ายเราจะได้ลูกซองไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ก็คำตอบคำถามนี้ตอบได้ถึงวันที่ 4 ตุลานะครับ ก็คือ นั่นแหละครับรีบเข้ามาตอบแล้วกันนะครับ ใครที่เป็นสายฟรีก็ควรจะตอบไว้นะเพื่อจะได้ของกันนะครับ ถ้าใครไม่รู้จะตอบอะไรก็ติดตามช่องพี่ครับ พี่จะเฉลยทุกอาทิตย์นะครับ ที่มันมานะครับคำถามนะครับ จะมาอาทิตย์ละครั้งนะครับ โอเคนะครับ ตามนั้นบ๊ายบายครับท่านผู้ชม นี่แน่บ๊ายบายครับไปแล้วนะครับ เมื่อเช้าไปเก็บแรงมาบอกเลยว่า ตึงจัดนะครับ ตึงเปี้ย <laughs> ขึ้นหนึ่งแล้วลดหนึ่งนะครับไปละ